อยากมีคนกอดในยามหนาวมาอยู่ข้างกายเวลาเหงา อยากได้เจ้ามาเป็นผู้สาวกล่อมเจ้าทุกคืนให้หลับฝัน อยากมีคนคอยโทรมาหา บอกคำว่าฮักแบบหวานๆ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา Hello สบายดี Hello everyone welcome back to my channel สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปปลาวแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดไลค์เอาไว้ให้เจนนี่ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เจนนี่ก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมค่ะ เจนก็จะมา reaction นะคะ เพลงที่เจนจะ reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลง จินตนานะคะ ศิลปินผู้ร้องนั่นก็คือ MORIGINAL นะคะ เพลงจินตนานะคะ featuring กับ LOUIPUMP นะคะ จะได้ข้อคิดแล้วก็ทัศนคติดีๆ อะไรจากเพลงเพลงนี้นะคะ แล้วเพลงจะเพราะขนาดไหนนะคะ เราไปฟังพร้อมกันค่ะไปค่ะ จินตนานะคะ ไปกันค่ะ
อยากมีคนกอดในยามหนาวมาอยู่ข้างกายเวลาเหงาอยากได้เจ้ามาเป็นผู้สาวกล่อมเจ้าทุกคืนให้หลับฝัน
เป็นสถานีรถบัสนะคะ
อยากมีคนคอยโทรมาหา บอกคำว่าฮักแบบหวานๆ message มาปลุกทุกวันจันทร์ให้มาเป็นคนที่สำคัญ
อยากมีคนคอยอยู่ข้างกายให้คอยได้กอดได้อุ่นใจ เวลาคอยหนาวอยู่ข้างกายให้คอยรู้สึกว่าปลอดภัย อยากให้ความเหงามันหายไป อยากมีคนกอดในยามหนาว แล้วเจ้าอยู่ไสน้อผู้สาว อยากรู้ว่าหนาวคือกันบ่
ทุกช่วงชีวิตที่ยาวนาน คงได้แต่ฝันจินตนา โอ้ดวงนาลีสาวคนงาม มื้อใดน้อเฮาสิพบกัน ชีวิตต้องการอ้อมกอด ได้แต่คิดและฝันอยู่ตลอด ถ้าข้อยมีบุญวาสนา ผ่านบทเพลงที่เป็นกวี หมู่ดวงดาวอยู่เต็มนภา อยากบอกว่า come love with me เอิงเอยเอิงเอยอยากมีคนกอดในยามหนาวมาอยู่ข้างกายเวลาเหงา อยากได้เจ้ามาเป็นผู้สาวกล่อมเจ้าทุกคืนให้หลับฝัน อยากมีคนคอยโทรมาหา บอกคำว่าฮักแบบหวานๆ message มาปลุกทุกวันจันทร์ให้มาเป็นคนที่ สำคัญ
อยากมีคนคอยอยู่ข้างกายให้คอยได้กอดได้อุ่นใจ เวลาคอยหนาวอยู่ข้างกายให้คอยรู้สึกว่าปลอดภัย อยากให้ความเหงามันหายไป อยากมีคนกอดในยามหนาว แล้วเจ้าอยู่ไสน้อผู้สาว อยากฮู้ว่าหนาวคือกันบ่ถ้าหากเจ้าหนาวเฮามากอดกันบ่คอยให้สัญญาจะมีเพียงเจ้าพอ อยากให้ความเหงาของคอยมันหายไป เพราะว่าตอนนี้ค่อยโคตรจะหนาวใจ นอกจากความหนาวมันก็มีความเหงา มันก็มีความเศร้าเข้ามาปะปน และในตอนนี้เขาก็อยู่คนเดียวบ่มีไผสนใจมันเลยสับสน
ข้อยขอเพียงคนที่เข้ามาแล้วเฮ็ดให้ข้อยรู้สึกอบอุ่นใจ และข้อยสิพยายามทุกอย่างจะบ่เฮ็ดให้เจ้านั้นหายไป อยากมีคนกอดในยามหนาวมาอยู่ข้างกายเวลาเหงา อยากได้เจ้ามาเป็นผู้สาวกล่อมเจ้าทุกคืนให้หลับฝัน อยากมีคนคอยโทรมาหา บอกคำว่าฮักแบบหวานๆ message มาปลุกทุกวันจันทร์ให้มาเป็นคนที่สำคัญ
อยากมีคนคอยอยู่ข้างกายให้คอยได้กอดได้อุ่นใจ เวลาคอยหนาวอยู่ข้างกายให้คอยรู้สึกว่าปลอดภัย อยากให้ความเหงามันหายไป อยากมีคนกอดในยามหนาว แล้วเจ้าอยู่ไสน้อผู้สาว อยากฮู้ว่าหนาวคือกันบ่
จินตนานะคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับ MORIGINAL นะคะ กับน้อง LOUIPUMP นะคะ ยังไงจินก็ฝากเข้าไปติดตามผลงานน้องๆเขาเอาไว้ด้วยนะคะ เพลงเพราะมากเลยนะคะ ก็หน้าหนาวแล้วนะคะ อย่ามีใครไว้ก่อนนะคะหนาวจริงๆนะคะ ที่อังกฤษตอนนี้ก็หนาวมากเลยค่ะก็หิมะมันตกไปเมื่อวานนะคะ แล้วมันยังไม่ละลายไง มันก็เลยเป็นน้ำแข็งฐานน้ำแข็งมันหนาวมากเลยค่ะ ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube ของ SD Studio นะคะ ปล่อยในช่องทางนี้นะคะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เข้าไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องๆเขาเอาไว้ด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะผิดพลาดประการใดเจนต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อยากให้เจนนี่ reaction เพลงไหนชื่อเพลงศิลปินผู้ร้องนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะ เพลงไหนที่สามารถ reaction ให้ได้นะคะ เจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้ค่ะ แล้วก็เพลงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่มิกกี้มิกมากเลยนะคะ ที่แนะนำเพลงเพราะๆเข้ามาค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รู้จักกับเจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube ของ Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยค่ะ เข้าไปแล้วนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็นการ Reaction เพลงต่างๆ หรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเฮดกระดิ่งติ๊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 ง ไว้เตือนคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ